สวัสดีจ้าทุกคนได้เวลาตัดกะเพราเราอีกแล้วเนาะมาเดี๋ยวเราจะพามาเดินดูกันกะเพราหน้าแล้งก็จะประมาณนี้แหละทุกคนก็จะมีดอกนิดหนึ่งเนาะ อู้นะยาวไปหนึ่งแปลงหนึ่งก็จะค่อนข้างยาวแต่เริ่มออกดอกแล้วเด้อทุกคน เริ่มออกดอกแล้วเดี๋ยวป้ายาจะปิดปิดเปิดเปิดเด้อเพราะว่า ถ้าเสียงเพลงดังป้ายาก็จะปิดไว้ก่อนสักครู่เนาะ กะเพราหน้าแล้งเราก็ต้องทำใจนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเขาเริ่มออกดอกแล้วแต่ก็พอได้อยู่เด้อทุกคน แถวนี้เขาจะขายเป็นกำเนาะป้ายาก็ขายเป็นกำนั่นแหละแต่ค่อนข้างแพงเนาะตอนนี้ไม่มีให้ลูกค้าด้วย ส่วนมากแล้วเขาจะมารับถึงที่เลยเนาะ พอเราตัดแล้วเขาก็จะมารับเอาเลยเนาะกำเสร็จแล้วก็ ถ้าเจ้าไหนอยู่ไกลเราก็ไปส่งเขา นี่ก็เริ่มออกดอกแล้วทุกคนแต่ดอกก็ยังกินได้อยู่เนาะ สวยงามมากเลยกะเพราหน้าแล้งได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะเพราะว่าปกติแล้วเขาจะไม่รอดเนาะ แต่ดินตรงนี้ค่อนข้างจะดีตรงที่รดน้ำรอบหนึ่งก็จะได้ นานหน่อยเพราะว่าเป็นดินห้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูโซนนู่นกันอีกหน่อยหนึ่งดูไหมเปิด งามงามตรงนี้ก็ได้แต่มีดอก เยอะมาก คุณนะ ใบใหญ่ๆทุกคน ใบกะเพราอันนี้เป็นกะเพราที่ หอมมากเลยนะออกเผ็ดออกร้อนเหมือนใบยี่หร่า สวยงามมากเลยคุณนะอู้ สะออน สอนกะเพราหน้าแล้งไม่ใช่อะไรหรอกเนาะหน้าแล้งปกติเราไม่เคยได้ขนาดนี้จักทีเนาะ แต่นี่ถือว่าได้ดีที่สุดแล้ว นี่นะกำลังกำเลยนี่ยอดนี่ตัดกึบตรงตาแตกเข้าแล้วก็กำ สวยงามผุนยาวๆไปนู่น ถ้าเราดูแลดีๆน่ะ ปลูกที่หนึ่งก็ได้นานเด็กกะเพราเป็นกะเพราที่ทนเนาะ ทนต่อการปลูกขายแล้วก็ทนต่อ อะไรนะหนอนน่ะหนอนไม่ค่อยลงเนาะทุกคน งามมาก สะออนสะออนเดี๋ยวก็จะ ตัดให้แล้วเนาะ ตัดซุมเป็นดอกออกก่อนเนาะ ตรงไหนที่เป็นดอกเราจะย้อนตัดอันไหนที่ยังไม่ออกดอกเราก็จะทิ้งไว้ก่อนเนาะเพราะว่ายังรอได้อีกนาน ไปไหนละทางนั้นก็ได้ คนตัดก็ตัดไปเดี๋ยวเนาะคนถ่ายก็ถ่ายไปที่ละ เนาะ ใครจะ ไปตัดด้วยกันพร้อมกันจะได้ยังไงเนาะต้องตัดคนหนึ่งถ่ายคนหนึ่งไป <laughs> จะเดินหา หนอนเดี๋ยวจะให้ดู ต้นของเขา เนี่ย ต้นเขาใหญ่ขนาดนี้เลยเด้ ความที่แบบว่าเขาอายุเยอะเนาะนาน ต้นก็เลยจะแบบโอ้โห <laughs> ต้นใหญ่มาก ปลูกกะเพราอะคุ้มเลยนะทุกคน ยิ่งหน้าแล้งนี่ยิ่งราคาดีเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีกะเพราป่าออก โอ้ย สวยงาม พูดนะ เยอะมาก โอ้ย เสียงเพลงก็พอเสียงเพลง จักยังไงดอกเด้อนี่ <laughs> ตรงไหนเขาเปิดเสียงเพลงกะบ่จัก แววแววมา มีใครอยากได้พันธุ์ไหม นี่เม็ด มีใครอยากได้ไหมเนี่ย อันนี้เอาไปเป็นพันธุ์ได้เนาะ โอ้ สะออนจริงๆ เลย ดอกเริ่มออกดกแล้วเด้นี่ทุกคน เดี๋ยวเราจะย้อนตัด แต่ว่าตัดออกไปแล้วแหละ ทิวนี่ตัดไปแล้วเนาะ ทิวนี่ย้อนตัดไปแล้วก็เหลือแค่อันไหนที่มันตัดไม่ได้มันสั่นเนาะ ถึงมันจะออกดอกแต่มันก็ยังสั่น กำไม่ได้นะทุกคน บางอันก็สั่นสั่นเด้ กำไม่ได้เนาะ ก็เลยต้องปล่อย ปล่อยสะแกก็ไว้พันตัว เนาะ มาดูบรรยากาศกันด้วย มาดูผัก มาดูบรรยากาศ มาเก็บผักเก็บอะไรไปกึบไปเลยเรา นี่แหละวิถีชีวิตบ้านๆ แบบเราเนาะ มีเวลาก็ทำไปเรื่อยเปื่อย ทำไป ก็พอได้ดีละทุกคน เอาไปก่อนเนาะทุกคน ไม่แน่ใจด้วยว่าเสียงเพลงจะเข้าไหม ถ้าเข้าแล้วก็ค่อยว่ากันเนาะ งามโพดงามโพ จุ่มนี่นะงามงามทุกคน จุ่มนี่งามมาก เห็นไหมนี่ อันนี้ตัดไปแล้ว รอแต่ยาว อันนี้ใบงามงาม รอแต่เขายาวแล้วก็ตัดอีกรอบต่อไปเนาะ เสียงเพลงดังๆ <laughs> ถ่ายไปด้วย ระวังไปด้วยเด้นี่ เอาดูยาวๆ ไปด้วยนี่ แปลงนี่ ย้อนตัดแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว แปลงนี้ตัดไปแล้ว ตัดไปแล้วสองแปลง เหลืออีกแปลงเล็กแปลงน้อยอยู่มุมๆ นู้น นี่ อันนี้ตัดเสร็จไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวก็รอใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยก็ใส่ทั้งคุณโทมๆ ทั้งยานี่เลยทุกคน อันนี้ปลูกแบบง่ายๆ เนาะ ปลูกแบบง่ายๆ ไม่ต้องเรื่องเยอะ กะเพราเป็นอะไรที่ทน ปลูกทีหนึ่งก็ตัดได้นาน รดแค่น้ำให้ก็พอ ปุ๋ยไม่ต้องใส่เยอะ <laughs> เดี๋ยวจะงามโพดเนาะ ดีแต่ไม่มีแมลงลงเลยทุกคน ถ้ามีแมลงลงก็จะ เดี๋ยวจะพาดูแมลง มันไม่มีหนอนน่ะ กะเพราหนอนไม่ค่อยชอบลงกะเพราเนาะ ไปดูยาวๆ ไป ดูวิวไปด้วย เห็นไหมนี่วิว สวยงาม ให้ดูวิว เราให้ดูต่ำๆ ไปด้วยเนาะ นี่ โอ้ย งาม งามโพดงามโพ เราตัดเราก็จะมีกำหนดใส่ปุ๋ยด้วยทุกคนเนาะ เราไม่มีเวลาเอาหญ้าออกดอก <laughs> มีแต่เวลาเลาะถ่ายคลิป <laughs> คนทำก็ทำไป ทำคนเดียวเนาะ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเนาะ สวยมากเลย ตรงเนี้ยสวย เพราะว่าตัดอันแก่ออกไปแล้ว <laughs> โอ้ สวยงาม ให้ดูบรรยากาศด้วยนะจ๊ะทุกคน บรรยากาศดีดี โอ้ คักแท้ ใกล้แล้ว ใกล้จะตัดเสร็จแล้ว แปลงนี้ตัดแล้ว อันไหนที่ดอกยังตัดไม่ทันก็เอาไว้ก่อนเนาะ ไว้รอบหน้า เอาไว้รอบหน้า ส่วนอันนู้นก็ตัดมาแล้ว ย้อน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 มาเรื่อยๆ อันไหนที่เราตัดไม่ทันเราก็ปล่อย เอาไว้หมาก เอาไว้ทำพันธุ์เนาะ อันไหนที่เห็นแดงๆ หมากแดงๆ นั่นคือไว้ทำพันธุ์ ป๊าด บรรยากาศก็ดีโพดโพ พุ้นน่ะ งามๆ ทุกคน ตัดไปแล้วเด้นี่ อันนี้เอาไว้ก่อน อันไม่มีดอกนี่ จ่งไว้ก่อน ไว้รอบหลัง เลาะเอาแต่อันดอก ส่วนอันไหนตัดไม่ทันก็ทิ้ง ปล่อยเอาไว้ให้เขาเป็นหมากแก่ เดี๋ยวเราจะเก็บเอาไว้พันธุ์ จะไม่ต้องซื้อเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นมันเด้อ <laughs> ต้นมันเป็นพุ่มอย่างเงี้ย ต้นใหญ่ๆ เด้อทุกคน คนมุดเข้าไปนั่งได้ในนี้เลยนะนี่ นี่ ลงเข้าไป มุดเข้าไปน่ะ แล้วให้พ่อบ้านถ่าย เดี๋ยวป้ายาจะลองมุดเข้าไปนั่ง <laughs> นั่งได้ทุกคน เวลามาตัดก็เข้าไปนั่งในนี่ได้ ส้นร่ม เออ โอ้โห โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่จ้า ไปแล้ว บ๊ายบาย